สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการเทรดหุ้นของผมนะ ก็เรียบร้อย <laughs> วันแรกมีหุ้นทั้งหมด สาม ตัวนะ มี Q House มี ซี พี เอฟ นะฮะ แล้วก็ มี ที พี ไอ พี พี นะ ก็ เมื่อวานตอนเช้า ไม่ใช่เมื่อวาน วันนี้ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ วันนี้ที่ผมอัดคลิปนะฮะ ผมก็จัดเต็มเลยฮะ ขาย ที พี ไอ ทิ้งนะ เพราะว่ามันบอก เอ่อ กราฟมันบอกว่า มันหลุดแล้ว ผมก็ขายทิ้งเลยนะ ผมก็เข้าเนี่ย ตัวเพียบเลยอะ อะไรไม่รู้เนี่ย เอ เอช เอ ไอ ซี เค เนี่ยรู้ชอกันช่างนะ อี ดี ซี เอ็น วาย ที เซเป้ อันนี้รู้นะ สเต็ก นี่รู้นะฮะ แล้วก็ ที เอช อาร์ อี นี่คืออะไร ไม่รู้ <laughs> คือ ผมจะบอกก่อนว่าผมลงทุนในสอง สองส่วนนะ ก็คือหนึ่ง เอ่อกองทุนรวมเนี่ยผมลงทุนผ่าน กองทุนรวมนะอยู่สี่กองนะ อันนั้น อันนั้นก็ ลงแบบ dollar cost นะฮะ แต่อันนี้คือลงแบบว่าดูเทรนด์เลยนะ เทรนด์มาใส่เลย นะ พอใส่ปุ๊บ ถ้าเทรนด์หลุดขายทิ้ง ถ้ายังไม่หลุดก็ยังถือต่อ แต่ถ้าไปต่อใส่เพิ่มอีก หรือว่าถ้าเกิดราคามัน drop ลง แต่ว่าเทรนด์มันยังไปได้อยู่ก็ใส่เพิ่มเหมือนกันนะครับ อันนี้คือพอหอมปากหอมคอนะฮะ ก็ ขาดทุนไป สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในพอร์ตผมนะครับ วันนี้ก็สรุปให้ดูตามนี้นะ ลองติดตามดูแล้วกันนะว่า จะลองเทรดไปสักเดือนนึงนะ ดูดิจะหมดตูดเปล่า <laughs> นะ ลองดูแล้วกันนะฮะ ลองดูติดตามผมดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ